สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดประเด็นประเด็นหนึ่งนะครับ ก็คือผมเลื่อนดู TikTok ตามปกติของผมไปนะครับ แล้วผมไปเจออินฟลูท่านหนึ่งนะครับ ที่พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของเชฟกระทะฮ่างนะครับ ที่ไปแจกแตงโมให้กับเด็กๆที่โรงเรียนนะครับ ก็พูดประมาณว่าผ่าแตงโมยังไง ผ่าแบบนี้ ผ่าแบบนี้เหมือนผ่าให้กับหมูกับหมานะครับผม ประมาณนั้น เดี๋ยวดูวิดีโอนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูวิดีโอนี้เลยครับ
อีเชฟกระทะฮ่าง มึงทำให้มันดีๆ ไม่ได้เหรอ คุณผู้ชม เชฟกระทะฮ่าง ผ่าแตงโมแจกฟรีหน้าโรงเรียนโพนทอง แล้วมึงดูสภาพ กูผ่าให้หมูให้หมาให้ไก่กิน สภาพดีกว่านี้ ใครจะไปกล้าหยิบกิน มึงผ่าให้ดีๆ สิ ถึงแม้จะเป็นแจกฟรีก็ช่างเถอะ
หยุดไว้ก่อนนะครับ คุณอาจจะเห็นแค่มุมมุมหนึ่งของคนคนหนึ่งนะครับ เขาอาจจะเอาแค่ภาพภาพเดียวลงก็ได้นะครับ คือการให้ทานนะครับ ไม่ว่าจะมากหรือน้อยนะครับ ผู้ให้ก็มีความสุข ผู้รับก็มีความสุขนะครับ คุณอาจจะเห็นแค่ภาพภาพเดียว แต่ยังไม่เห็นอีกมุมมุมหนึ่งของเชฟกระทะฮ่างนะครับ มันจะมีวิดีโอวิดีโอหนึ่งนะครับ ที่เชฟกระทะฮ่างลงไว้นะครับ ก็จะเป็นเชฟกระทะฮ่างขนแตงโมมาที่โรงเรียนแห่งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูวิดีโอเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ แตงโมนะเต็มหลังกระบะเลยนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับผม นี่เห็นไหม ไปแจกเด็กนักเรียนที่โรงเรียนนะครับ นี่เลย นี่เห็นไหมครับ แตงโมนะครับ เห็นไหม เป็นลูกๆเลยนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ แตงโมเป็นลูกๆเลยนะครับ อ่ะ พอก่อนนะครับ คุณอาจจะเห็นแค่มุมมุมหนึ่งของคนคนหนึ่งนะครับ แต่คุณไม่ควรไปพูดแบบนั้น ไม่ควรไปลดค่านะครับ เขามีน้ำใจ มีจิตใจดี ไปแจกให้กับเด็กนักเรียนนะครับ อันนี้มันก็คือหลักธรรมหลักธรรมหนึ่งนะครับ การให้ทานนะครับ การให้ทานนะครับ ไม่ว่าจะมากหรือว่าจะน้อย 10 บาท 20 บาท ก็คือการให้ ผู้ให้ก็มีความสุข ผู้รับยิ่งมีความสุข ไม่ควรไปพูดแบบนี้นะครับ ฝากไว้ให้คิด สวัสดีครับ